สวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านมาดูต้นกาหลงนะครับ กาฝากกาหลงนะครับ กาหลงป่านะครับ นี่พุ่มใหญ่ๆ เลยนะครับ ใหญ่มาก มีสองพุ่มนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการขอตัดกิ่งหนึ่งนะครับ มาดูใบครับ ใบมันหล่นหมดแล้วครับ เดี๋ยวจะเอาไปดูนะครับ นี่นะครับ ใบของต้นกาหลงป่านะครับ เดี๋ยวผมจะทำการตัดให้ดูนะครับ เยอะมากครับ ช่อใหญ่และช่อเล็กนะครับ ผมตามหามานานครับ นานมากครับ จึงเจอ เดี๋ยวผมจะทำการตัดก่อนนะครับ กลัวฝนจะตก